สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆ วี แปดแปด ทุกท่านเลยนะคะ แล้วก็สวัสดีคุณลูกค้าที่เพิ่งเข้ามาใหม่ด้วยนะคะสำหรับท่านใดนะคะที่เพิ่งเข้ามานะคะ อย่าลืมกดติดตามช่องทาง YouTube ของแพรวด้วยนะจ๊ะ ชื่อช่องว่ารถกระบะมือสอง วี แปดสิบแปด สาขาลาดบัวหลวงบายแพรวนะจ๊ะ อีกช่องทางหนึ่งนะคะ คือช่องทางเพจ Facebook นะคะ ชื่อเพจว่ารถกระบะมือสอง วี แปดสิบแปด สาขาลาดบัวหลวงบายแพรวเช่นกันนะคะ และสำหรับวันนี้นะคะ แพรวก็จะพามาเดินดูนะคะ เป็นรถ โตโยต้า วีโก้แชมป์ นะคะอ่าสำหรับคันแรกนะคะ คันนี้นะคะจะเป็นรถปี สองพันสิบสาม นะคะ โฉมตัว J นะคะ รุ่น Smart Cab นะคะ กระจกเป็นแบบมือหมุนนะคะ ราคาเพียง สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ ลูกค้าใช้เงินดาวน์อยู่ที่ ห้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ หากท่านใดนะคะที่สนใจนะคะ ก็สามารถโทรเข้ามาติดต่อสอบถามกับแพรวได้นะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า หก สอง ห้า เก้า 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 สี่ ห้า ได้เลยนะคะ ร้านของเรานะคะ เปิดให้บริการทุกวันนะจ๊ะ ตั้งแต่ แปดโมงครึ่งนะคะ จนถึง ห้าโมงครึ่งนะคะ แล้วก็ร้านเรานะคะ ไม่มีวันหยุดเลยนะคะ แล้วก็เราเปิดให้บริการทุกวันนะคะสำหรับคันถัดมานะคะ จะเป็นรถ โตโยต้า วีโก้แชมป์ เช่นเดียวกันนะคะ รุ่น Smart Cab นะคะ โฉมตัว G นะคะ รถปี สองพันสิบสาม นะคะ สำหรับคันนี้นะคะ จะมี เอ บี เอส ให้ด้วยนะคะ แล้วก็ถุงลมนิรภัยให้หนึ่งคู่นะคะ พวงมาลัยของเขาเนี่ยจะเป็นพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะคะ สำหรับคันนี้นะคะ เงินดาวใช้ดาวเริ่มต้นที่ เก้าพัน บาทนะคะ ราคาอยู่ที่ สี่แสนสี่หมื่นเก้าพัน นะคะ ผ่อนอยู่ที่ แปดพัน ต้นๆนะคะ สำหรับ วีโก้แชมป์ คันนี้นะคะ หากพี่ๆท่านใดที่ชอบนะคะ หรือกำลังมองหาอยู่นะคะ อ่า หรือว่าญาติพี่น้องเรากำลังมองหาอยู่นะคะ เป็น วีโก้แชมป์ แบบนี้นะคะ คุณก็สามารถแนะนำมาได้นะคะ เรามีค่าแนะนำให้ ห้าพัน ถึง หนึ่งหมื่น บาทเลยนะจ๊ะ ถัดมานะคะจะเป็น Toyota วีโก้แชมป์ เช่นเดียวกันนะคะ รุ่นนี้นะคะจะเป็นโฉมตัว E นะคะ รถปี สองพันสิบสอง นะคะ Smart Cab นะคะ สำหรับคันนี้นะคะ ใช้เงินดาวน์เริ่มต้นที่ หกพัน บาทเท่านั้นนะคะ หากท่านใดนะคะที่สนใจนะคะ อยากรู้ว่าอาชีพนี้ออกได้ไหมนะคะ เงินเดือนเท่านี้ออกได้ไหมนะคะ เพียงแค่คุณกดเบอร์โทรศัพท์โทรหาแพรวนะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า หก สอง ห้า เก้า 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 สี่ ห้า นะคะ แพรวยินดีให้คำปรึกษาในทุกกรณีนะคะ แล้วก็ที่สำคัญนะคะ รถที่ วี แปดแปด ทุกคันนะคะ ผ่อนหมดสามารถโอนเล่มได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่นอนนะคะ คุณลูกค้า ถัดมานะคะจะเป็น Toyota วีโก้แชมป์ นะคะ รุ่น Smart Cab นะคะ สีขาวนะคะ คันนี้นะคะ เป็นรถปี สองพันสิบห้า นะคะ รุ่นนี้นะคะจะมี อ่า เอ บี เอส นะคะ แล้วก็จะมี อ่าเขาเรียกว่าอะไรอะ ถุงลมนิรภัยนะคะให้หนึ่งคู่ด้วยนะคะ แล้วก็กระจกของเขาจะเป็นกระจกไฟฟ้านะคะสำหรับ วีโก้แชมป์รุ่นนี้นะคะ ดาวเริ่มต้นที่ หกพัน บาทนะคะ หากพี่ๆท่านใดนะคะที่อยากหารถไว้ใช้งานนะคะ ชอบเป็น วีโก้แชมป์นะคะ สาวก Toyota วีโก้ เนี่ยห้ามพลาดเลยนะคะ เพราะว่าที่ วี แปดแปด ของเรานะคะ มีรถมากมายให้เลือกเลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะก็ผ่อนอยู่ที่ แปดพัน กว่าบาทนะคะ อยู่ที่ เจ็ดสิบสอง งวดนะคะ อย่าลืมนะคะท่านใดนะคะที่สนใจโทรหาแพรวได้นะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า หก สอง ห้า เก้า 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 สี่ ห้า นะคะ ท่านใดที่ดูมาจาก YouTube แพรวดูมาจากเพจ Facebook ของแพรวนะคะ แพรวมีส่วนลดให้ หนึ่งหมื่น บาทด้วยนะจ๊ะ ถัดมาคันสุดท้ายนะคะจะเป็น Toyota วีโก้แชมป์โฉมตัว E นั่นเอง รุ่น Smart Cab ปี สองพันสิบสอง นะคะสำหรับคันนี้นะคะใช้เงินดาวน์ที่ หกพัน บาทนะคะ คุณลูกค้าท่านใดนะคะที่สนใจนะคะ อยากจะรู้ว่าตัวเองอาชีพรับสดออกได้ไหม แล้วก็ทำนาออกได้ไหมนะคะ ค้าขายออกได้หรือเปล่า ขับรถบรรทุกออกได้ไหม ตอบได้เลยนะคะว่าที่ วี แปดแปด ของเรานะคะ ออกรถได้ทุกอาชีพนะคะ คุณลูกค้า เอกสารชัดเจนนะคะ ลูกค้ามีสลิปเงินเดือนนะคะ คาร์บอนนะคะ ใช้ฟรีดาวน์ไปเลยนะคะ เราช่วยทุกคันดันทุกเคสแน่นอนนะจ๊ะสำหรับวันนี้นะคะ แพรวก็ต้องพาเดินดู วีโก้แชมป์ไว้เพียงเท่านี้นะคะ หากท่านใดที่สนใจหรืออยากจะดูรูปเพิ่มเติมนะคะ ก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาได้ที่ใต้คลิปเลยนะคะ หรือว่าโทรมาหาแพรวได้ตามเบอร์ด้านล่างนี้เลยนะคะ อย่าลืมนะคะก่อนจากกันวันนี้นะคะ กดติดตามช่องทาง YouTube ของแพรวด้วยนะคะ ชื่อช่องว่ารถกระบะมือสอง วี แปดสิบแปด สาขาลาดบัวหลวงบายแพรวนะจ๊ะ อีกช่องทางหนึ่งนะคะ คือช่องทางเพจ Facebook นะคะ ชื่อรถกระบะมือสอง วี แปดสิบแปด สาขาลาดบัวหลวงบายแพรวเช่นกันนะคะ เพราะว่าถ้ามีรถใหม่เข้ามาเนี่ยพี่ๆน้องๆนะคะ จะได้รู้ว่าคันไหนเพิ่งเข้ามานะคะ หรือว่าคันไหนมาใหม่นะคะ เราจะได้ไม่ตกเทรนกันแน่นอนนะคะ ถ้าท่านใดที่ติดตามแพรวนะคะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ